สวัสดีค่ะทุกท่านรายงานสดจากที่ดิน เลียบคลองสิบ กมเจ็ดหนองเสือปทุมธานีนะคะ แปลงนี้นะคะเนื้อที่ สามร้อยสี่สิบเก้า ตารางวาค่ะ เสนอขายนะคะ ตารางวาละ แปดพัน บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ ขณะนี้ค่ะเรากำลังเคลียร์ลิงพื้นที่นะคะ นี่เป็นบรรยากาศสดๆของหน้าแปลงเลยนะคะ อยู่ระหว่างการเคลียร์ลิงค่ะ หลังจากเคลียร์ลิงพื้นที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ เนี่ยค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อนัดชมที่ดินนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ ที่ดินเลียบคลองสิบ กมเจ็ดหนองเสือปทุมธานีค่ะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ เพียง เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ แปลงเล็กๆแบบนี้เนื้อที่ขนาดนี้หายากแล้วนะคะสำหรับแปลงที่อยู่ติดคลองสิบนะคะ ด้านหน้านะคะ ติด กับถนนลาดยางนะคะ สนใจนัดชมที่ดินด่วนเลยนะคะโฉนดพร้อมโอนค่ะ สวัสดีค่ะ